อยากรู้เหลือเกินใครคนหนึ่งบังเอิญใช่เธอหรือเปล่า อยากให้กระซิบ
เชิญ
ใช่ เรียกฉันมาด่วนเนี่ยมีเรื่องอะไรวะ
อ่ะไอชาญ เดี๋ยวนี้มันส่งยาแบบนี้ มันเอายาละลายแล้วก็ผสมเรซินอัดเป็นกรอบรูป พอผ่านด่านออกไปเมืองนอกเนี่ยมันก็ละลายเรซินออก แล้วก็เอาผงมาอัดเป็นแท่งเป็นไง ร้ายไหมชาญ
ไอ้ชาย เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
ศุลกากรจับได้เมื่อวานเนี่ย แล้วเขาขอความร่วมมือจากทางเราให้ตามหาร้านขายกรอบรูป ส่วนนักท่องเที่ยวที่ขนยาเข้ามาให้การว่ามีคนจ้างให้ถือผ่านด่านแล้วมันก็ไม่รู้อะไรทั้งนั้น เออชาญ นายชอบถ่ายรูปนายพอจะรู้ไหม ว่าไอ้ร้านแบบนี้ มันขายกันที่ไหนวะ
ฉันพอจะรู้จักคนทำกรอบรูปแบบนี้อยู่คนหนึ่ง
ใครวะ
คุณเชิงชาญคะ
พลอย
พลอยสอบเสร็จแล้วนะคะ จบสักที
ยินดีด้วยนะครับ
ค่ะ คุณเชิงชาญมีอะไรเหรอคะ ทำไมหน้าตาดูเครียดๆพลอยเริ่มกลัวแล้วนะคะ
ผมจะพาพลอยไปพบกับคนคนหนึ่ง ขึ้นรถเถอะครับ
ค่ะ
นี่กรอบรูปคุณใช่ไหมครับคุณพลอย
ใช่ค่ะ พลอยทำเอง มีทั้งหมดหกอัน
แล้วคุณพลอยเนี่ย ขายให้ใครบ้างครับ
มีอยู่สองคนค่ะ ห้าอันแรก คุณคมสันเป็นคนซื้อไป อันสุดท้ายก็คุณเชิงชาญค่ะ
คุณพลอยแน่ใจนะว่าแค่สองคนเนี่ย มีใบเสร็จหรือเปล่าครับแล้วก็หลักฐานการยืนยันการซื้อขายเนี่ยมีไหมฮะ
ไม่มีค่ะ ทุกคนจ่ายเงินสด
แล้วพอจะมีใครเป็นพยานได้ไหม ว่าคุณขายของนี้ให้นายคมสันจริงๆอ่ะ
ไม่มีหรอกค่ะ พลอยทำเสร็จพอดีคุณคมสันก็มาซื้อไป
พลอย เดี๋ยวพลอยไปรอผมในรถก่อนนะ
ค่ะ
คุณพลอยครับ เรื่องนี้ คุณต้องเก็บไว้เป็นความลับ ห้ามบอกใครเด็ดขาด ไม่งั้นเนี่ยคุณจะเดือดร้อนเอานะครับ
ค่ะ งั้นพลอยไปรอที่รถนะคะ
เดี๋ยวไปส่งนะ เดี๋ยวผมตามไปนะ ไม่ใช่ ฉันน่ะพอเป็นพยานให้ได้นะเว้ย เพราะว่ากรอบรูปสุดท้ายน่ะยังอยู่บ้านฉัน
ฉันเชื่อแกไอ้ชาญ แต่ถ้าเป็นแบบนี้ศาลไม่อนุมัติหมายจับให้เราแน่ๆว่ะ ต่อไปนี้ทำอะไรห้ามบุ่มบามเพราะคนแรกที่เดือดร้อนเนี่ยคือคุณพลอย
ใช่ เราจะทำไงดีวะ
ไม่ได้ ไม่มีหลักฐานแบบนี้ เท่ากับแหวกหญ้าให้งูตื่น ต่อไปนี้ เราต้องทำอะไรให้รอบคอบมากที่สุด
ผู้กองเรียกพลอยทำไมเหรอ
อืม ไม่มีอะไรหรอกจ้าพลอยมากับคุณเชิงชาญน่ะเขาให้พลอยไปรอที่รถ พลอยไปก่อนนะ
รู้หลบเป็นปีกเชียวนะ นางพลอยนี่ มันร้ายเหมือนไอ้เพลินพี่มันไม่มีผิด
เรื่องนั้นเนี่ยเราต้องให้เพลินตัดสินใจคนเดียวเท่านั้นนะ
อืมใช่ ฉันขอตัวก่อนนะเว้ยเพื่อน
โอเคแล้วเจอกัน
เจอกันเพื่อน
ไม่ส่งนะเว้ย
ไม่เป็นไร เจอกัน
เพลิน ข้าขอเตือนเองไว้นะ เองมีอะไรในใจมันต้องพูดบ้าง โดยเฉพาะผู้กองสมชายเนี่ยเขาขอเองช่วยเองควรช่วยเขา แล้วนี่ตัดสินใจไงวะ ฮะ เกิดเป็นลูกผู้ชาย บางทีมันเจ็บก็ต้องยอมเจ็บแต่ว่าเจ็บเพื่อส่วนรวมอ่ะ
ผมยังคิดไม่ออกเลย ว่าทำไมมันต้องเป็นผม
ข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเอางี้ เองจัดการเรื่องของเองให้เรียบร้อยดีกว่าอย่ามันค้างคา นะ
ครับหัวหน้า
อ๋อเพลิน เออ หัวหน้าคะหัวหน้าให้เพลินไปทำอะไรเหรอคะทำไมเพลินเขาถึงรีบไปจัง
อืมมันคงมีธุระละมั้งอ่านะเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอ่ะ
อ๋อเออเกือบลืมค่ะเก๋ทำรายงานมาเสนอให้หัวหน้าเซ็นนะคะ
อ๋อมาสิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องยังไงเนี่ย เออ เอางี้ไหมให้ผมเซ็นเลยหรือเปล่า
หัวหน้าอ่านดูก่อนก็ได้ค่ะเดี๋ยวเก๋ค่อยมาเอาขอตัวนะคะ
เออ
มีคนเห็นเพลินไหมคะ
ไม่เห็นค่ะ
เอ้ยพี่ตังร้านเห็นเพลินไหมคะ
เห็นค่ะ
ที่ไหนคะ
เห็นเดินไปทางท่าเรือนู้นน่ะ
ไปท่าเรือ ไปทำไมของเขานะ
อะไรของสองคนนี้เนี่ย เฮ้ย ไม่เข้าใจวัยรุ่นเลย
เชิญเราตอนนี้ก่อนนะคะ
ขอบคุณครับ
อ้าวจ่าเสกเพิ่งมาเหรอ นั่งสิ
สวัสดีครับนายหัว
ปู่เนี่ย ผู้กองของจ่านะ วุ่นวายฉันเหลือเกินนะ
ผมว่าช่วงนี้ก็ดูผู้กองแกแปลกๆไปนะครับ อย่างหลายวันก่อนเนี่ยไปล้อมจับยาล็อตใหญ่ แกก็ใช้คนจากส่วนกลางทั้งหมด กว่าผมจะรู้เนี่ยก็เป็นข่าวไปแล้ว ผมเลยไม่ได้รับสินบนนำจับเลย
ปิดเป็นความลับขนาดนั้นใช่เหรอ
นี่มันเรื่องอะไรกันคะคุณเชิงชาญ กรอบรูปของพลอยไปเกี่ยวอะไรด้วย
อย่าเพิ่งคิดมากเลยพลอย มันยังไม่มีอะไรทั้งสิ้น ทำใจสบายก่อนนะพลอย
ทำไมต้องมีลับลมคมในด้วยล่ะคะ
เชื่อผม ตอนนี้ผมยังอธิบายเรื่องทั้งหมดไม่ได้ แต่รับรองวันหนึ่ง ผมจะเล่าเรื่องทั้งหมดให้พลอยฟัง แต่ตอนนี้ พลอยต้องเชื่อผม แล้วก็เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ ห้ามบอกใครทั้งสิ้น ได้ไหมครับ
ได้ค่ะ พลอยเชื่อคุณ
ดีมากครับ และพรุ่งนี้เนี่ยอย่าลืมที่นัดกับคุณเก๋ไว้ล่ะ
ค่ะพลอยไม่ลืมหรอก แต่คุณก็อย่าลืมสัญญาที่ให้ไว้กับพลอยนะคะ
รับรองครับ ผมไม่มีวันลืม ด้วยเกียรติของทหารเรือเลยครับ
ใครคนหนึ่ง ที่แสนดี
นี่ คุณตามผมมาเนี่ย
ไอ้กองจัน
ที่ไม่รักจริง ที่จะไม่
นี่ผู้กองขู่ผมเหรอ
ถ้านายไม่ร่วมมือกับฉันเนี่ยนะ คนที่เดือดร้อนคนแรกคือน้องสาวของนายนะเพลิน
ใจ ใครคนหนึ่งที่รักกัน แม้จะนานเท่าไร ก็ยังเฝ้าห่วงใย ก็ยังไม่ห่างกัน คนที่อยู่ด้วย